ข้าวสาก
ความสุขของการอยู่บ้านเรา คือการได้เห็นทุ่งนาเขียวเขียว ท้องไร่ท้องนาของเรา ย่างเลาะทุ่ง ริมคันนา ลมพัดเย็นเย็น เฮ็ดให้คิดฮอดวัยตอนเราเป็นเด็กน้อย บรรยากาศดีดี ย่างริมสระน้ำ ให้อาหารปลา เลี้ยงแบบบ้านบ้าน หากินแบบบ้านบ้าน แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วกับการที่อยู่บ้านเรา บ้านนอกเรายังสวยงาม บ้านนอกเรายังมีอิหยังให้เราได้เฮ็ดได้เบิ่งอีกหลาย บ่ว่าสิเป็นยามฝน ยามแล้ง ยามหนาว เสน่ห์ของบ้านเรามันมีความแตกต่างกันไป ผมจากคนที่เคยใช้ชีวิตในกรุงเทพในเมืองใหญ่ พอได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว ถามใจเจ้าของว่า ยังอยากคิดจะกลับไปอยู่กรุงเทพอีกอยู่บ่ อยู่บ้านเราสบายใจปานนี้แล้ว เบิ่งเอาครับบรรยากาศของบ้านเรา ท้องฟ้าอันสดใสของวิถีบ้านนอกเรา บรรยากาศดีดีที่ในเมืองใหญ่บ่มีคือบ้านเรา ไผที่อยู่เมืองใหญ่อยู่เมืองไกลก็กลับไปเบิ่งบ้านเบิ่งช่องเราแหน่เด้อ บ้านเรามันเปลี่ยนไปหลายแล้วครับ ความเจริญก็เข้าหา
เลี้ยงปลานิลแบบบ้านๆนะครับ ปล่อยสระนะครับ
แต่ธรรมชาติก็ยังหลงเหลืออยู่ครับ
อันนั้นคือ